สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของ หน้าพระบรมราชวัง ของกัมพูชานะครับ ก็ อันนี้ก็ข้างหน้าเลยครับ แล้วก็จะมี พระ อะไรเนี่ยออกมาเดินด้วยครับ แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็น ริเวอร์ไซด์ครับ ก็จะมีพระ เดินมาแบบนี้ครับ ก็ ตรงนี้ก็ใกล้วัดเหมือนกันครับ มี 2-3 วัดใกล้ๆนี่ครับ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ 4:30แล้ว นะครับ ก็ ฝนก็กำลังจะตกเหมือนกันนะครับ